ในโลกที่เร่งรีบ ยังมีหนึ่งพื้นที่เล็กๆ ที่เลือกเดินด้วยหัวใจอันเรียบง่าย สวนเกษตรอินทรีย์ที่เริ่มต้นจากความเชื่อว่าการแบ่งปันคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง ที่นี่ปลูกทุกต้นกล้าด้วยความรัก ดูแลผืนดินด้วยความใส่ใจ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สะอาด ปลอดภัย และยั่งยืน ที่นี่ไร่ปันรักอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย
ความเป็นมาของไร่ปันรักนะคะ ทีแรกเราทำข้าวก่อนค่ะ เราทำเชิงเดี่ยวปลูกข้าวอย่างเดียว แต่พอมามองความเป็นอยู่แล้วก็ความยั่งยืนนะคะมันไม่ยั่งยืน เราก็เลยหันมาพึ่งพาตัวเอง โดยการไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจากภายนอกอย่างเงี้ยค่ะทำนาลดต้นทุน โดยการทำแปลงอินทรีย์ค่ะ เราก็ตัดเคมีออกไปเลย กลายเป็นข้าวอินทรีย์ไปเลย แล้วทีนี้พอปลูกข้าวเสร็จปุ๊บเรามาคิดว่าเอ๊ะเราไม่ได้บริโภคแค่ข้าวอย่างเดียว เราก็เลยหันมาปลูกผัก เริ่มแรกๆในการปลูกผักนะคะ เราก็ปลูกผักเชียงดา ผักกูด ผักพื้นบ้าน พอเราปลูกเสร็จปุ๊บมันเหลือจากการกิน เราก็เลยมาคิดว่าเราจะเอาไปขาย พอไปขายเสร็จปุ๊บมันไม่พอต่อความต้องการของตลาด เราก็เลยเกิดการรวมกลุ่ม ก็กลายเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรรุ่นใหม่หัวใจอินทรีย์ค่ะ ส่วนกระบวนการทำเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะ เรางดพึ่งปัจจัยภายนอกก่อน โดยการพึ่งพาตัวเอง โดยการทำน้ำหมักเอง น้ำหมักไล่แมลงอะค่ะ โดยการนำสมุนไพรอย่างบอระเพ็ดรสขม พริก ข่า เอามาไล่แมลงก่อน ส่วนปุ๋ยแล้วก็จะมีการปุ๋ยน้ำ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การหมักเศษปลา ผลผลิตหลักๆของกลุ่มเรานะคะ ก็จะมีทั้งข้าว ก็จะเป็นข้าวหลักๆ ก็เป็นข้าวสีต่างๆ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวมะลิแดง ข้าวหอมมะลิ และก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ถ้าไปเป็นประเภทผักหลักๆของเราก็จะเป็นผักเชียงดา ผักกูด แล้วก็มีชะอม แล้วก็มีผักข้าวตองด้วย ระหว่างทางที่เราทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ระหว่างทางในการรวมกลุ่มของเรา ก็มักจะเกิดปัญหาหลักๆ ก็คือภัยธรรมชาติที่เราเคยเจอก็คือพวกน้ำท่วม แล้วก็โรคแมลง แล้วก็การตลาดที่ยังไม่แน่นอน ก็จะเกิดอุปสรรคตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเกิดการรวมกลุ่มกันแล้ว เราก็มองถึงความยั่งยืนของเกษตรกรแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี้เราไม่เกิดการรวมกลุ่ม ตลาดก็กระจัดกระจาย พอเรารวมกลุ่มกันเสร็จปุ๊บ เรามีทั้งลดต้นทุนในการนำปุ๋ยเคมีออกมาใส่ เราก็ผลิตเอง พอมีการรวมกลุ่มกันเสร็จ เราก็มีการนำผลผลิตที่มีจำนวนต่อความต้องการของตลาด
ไร่ปันรักไม่ใช่เพียงแค่แปลงเกษตรอินทรีย์ แต่คือบ้านที่อบอุ่น คือสวนที่เต็มไปด้วยชีวิต และคือการปั่นรักที่ส่งต่อจากดินสู่ใจผู้คน เพราะทุกเมล็ดข้าว ทุกใบผัก ล้วนปลูกขึ้นด้วยความรัก ความหวัง และความตั้งใจดี นี่คือวิถีแห่งการพอเพียงที่งดงามและยั่งยืน ไร่ปันรักเกษตรอินทรีย์จากหัวใจสู่ทุกครอบครัว